สวัสดีจ้าเด็กๆ สำหรับส่วนนี้จะเป็น แบบฝึกหัดของใบงานที่สี่นะคะที่เราเรียน ผ่านไปนะคะเราก็จะมาทำว่าจุดต่างๆที่ครูกำหนดให้ในรูปปิดเส้นโค้งปิดเชิงเดียวนั้น จุดไหนเป็นจุดภายนอก จุดไหนเป็นจุดภายใน โดยอาศัยการลากเส้นตรงจากจุดออกมานอกรูปนะคะทีนี้มาดูอย่างรูปที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็มาดูว่าอย่างอันนี้ครูลากเส้นไว้ให้แล้ว นักเรียนก็นับแค่จุดตัดนะเราก็มาเริ่มแต่ A อ้าว A นะนับจุดตัดหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมมีสามเราก็เติมลงไปนะคะอันนี้เราไม่ต้องลากนะคะครูลากให้แล้ว ก็เติมสามลงไปนะคะอ่าใส่สามต่อไป B อ่ามีจุดตัดหนึ่งจุดก็เติมลงไปอย่างเงี้ยค่ะนะก็ใส่หนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ ทำทุกจุดให้เสร็จพอเสร็จแล้วก็มาสรุปว่าจุดภายในคือจุดไหนบ้าง อย่าลืมนะคะว่าจุดภายในเป็นเลขคู่หรือเลขคี่อันนี้นักเรียนต้องต้องจำได้แล้ว จุดภายนอกเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ก็ต้องรู้แล้วก็เอามาเติมลงตรงนี้นะคะถ้าถ้าอยากให้ดีนักเรียนอาจจะเขียนเพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะว่าตรงนี้พอได้สามจุดแล้วมันเป็นจุดอะไรนะคะถ้า มันเป็นจุดภายในก็อาจจะเขียนต่อว่าเป็นจุดภายใน ถ้าเป็นจุดภายนอกก็อาจจะเขียนต่อว่าเป็นจุดภายนอกเพื่อที่จะเอามาสรุปตรงนี้ได้นะคะทีนี้มาดูข้อสอง ข้อสองอันนี้ครูยังไม่ลากเส้นให้นักเรียนจะต้องลากเส้นเองแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ตอบอย่างเช่นจุด A นะคะอ่ะจุด A ลองดูนะคะเราลองลากเส้นดู ลากไปตรงไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบเอาที่เอาที่ง่ายสำหรับเรานะไม่ต้องเหมือนกันไม่ใช่ไปลอกว่าต้องเหมือนกันเป๊ะไม่ใช่ค่ะบางคนอาจจะลากมาอย่างนี้ก็ได้นี่ก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็เขียนลงไปว่า อ่ามีจุดตัดกี่จุดนะถ้าไม่ชอบตรงนี้จะมาด้านนี้ได้ไหม ก็ได้ค่ะหรือจะมาตรงนี้ได้ไหมออกก็ได้แต่ไม่ควรเอาไกลมันจะยากอ่ะสมมติครูเอาตรงนี้แหละ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ว่ามันเป็นกี่จุดนะคะมันเป็นกี่จุดเราก็เติมลงไปตรงตรงอ่านี้เลยนะคะสมมติครูยกตัวนี้มาหน่อย อ่าวางหน่อยนะคะ อาจจะเติมลงไปเลยก็ได้นะลูก ว่ามันมีกี่ กี่จุดตัดอ่า เรานับแล้วหนึ่งสองสามเป็นสามนะก็ใส่สามอย่างเงี้ยค่ะ ลากมาหน่อยเดี๋ยวนะคะ อ่า เนี่ย เนี่ยมันได้สามจุดเราก็เติมสามลงไปอย่างเงี้ยค่ะนะคะให้มันให้มันรู้ว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เราก็จะได้เอามาตอบว่าถ้าเป็นจุดภายในมันเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เราก็ใส่มาว่า A มันเป็นจุดภายนอกหรือภายในนะอันอื่นก็เหมือนกันอย่าง B เราก็ลากค่ะลากไปตรงไหนก็ได้แล้วก็นับจุดตัดก็ทำอย่างเงี้ย ทุกๆอันนะคะอย่าง B เราก็ลาก เหมือนกันกับจุด A นะลากไปตรงไหนก็ได้ที่มันดูง่ายแหละเอาที่มันดูง่ายอ่ะครูลากมาตรงนี้ก็ได้ B นะนับจุดตัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่อย่างเงี้ยค่ะก็เขียนเลขสี่ลงตรงตรงปลายเส้นเหมือนเหมือนกับจุด A อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาสรุปว่ามันเป็นจุดภายนอกหรือภายในก็เขียนลงไป ทำให้เสร็จทุกจุดเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูข้อสามข้อสามก็เหมือนกับข้อสองค่ะก็คือลากเส้นแล้วก็ สรุปว่าจุดไหนบ้างเป็นจุดภายในจุดไหนบ้างเป็นจุดภายนอก อย่าลืมนะคะลากเส้นเสร็จต้องต้องเขียนตัวเลขกำกับเหมือนเหมือนที่ครูทำด้วยนะคะคืออย่างเงี้ยเราจะได้ชัดเจนเห็นง่ายทีนี้มาดูข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่ทุกคนจะต้องวาดรูปด้วยตัวเอง นะวาดเส้นโค้งปิดเชิงเดี่ยวลักษณะการวาดนะคะก็วาดให้มัน สลับซับซ้อนนิดนึงอย่าไปลากง่ายจนเกินไปนะคะคือให้มันดูยากหน่อยไม่ใช่เอาเอาแบบง่ายเลยไม่ไม่ควรนะคะอ่าลองดูนะคะเราก็ลากไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้เส้นมันตัดกันนะลูกเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เส้นมันตัดกันเราจะไม่เป็นเส้นโค้งเชิงเดี่ยวนะคะ พยายามนะเธอทำของเธอไปเรื่อยๆนะคะลากไปเรื่อยๆเลยอยากโค้งไปตรงไหนก็โค้งนะคะ ปึ๊บเส้นโค้งอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเราก็ได้แล้วเสร็จแล้วก็ใส่จุด A B C D นะใส่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ชอบให้มีทั้งจุดภายนอกและจุดภายในนะใส่ใส่ลงไปเองใส่ตามชอบใจว่าเราอยากใส่ตรงไหนเราก็ใส่แล้วก็มาตอบว่าจุดที่เราใส่ลงไปนั้น จุดไหนเป็นจุดภายในจุดไหนเป็นจุดภายนอกอย่างเงี้ยค่ะนี่คือลักษณะในการทำข้อสี่นะคะก็หวังว่านักเรียนจะทำได้ด้วยตัวเองถ้าทำไม่ได้จริงๆก็อาจจะถามครูหรือถามเพื่อนให้ตัวเองเข้าใจและฝึกทำด้วยตัวเองให้ได้นะลูกจะได้เก่งๆจ้ะสำหรับใบงานที่สี่ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนและให้ได้คะแนนเยอะๆส่งงานให้ทันตามเวลานะลูกสวัสดีค่ะ